ดีออโต้
สวัสดีครับผมเซลป๊อกนะครับรถยนต์มือ2ดีออโต้ยุทธคาวอุบลราชธานีนะครับวันนี้นะครับป๊อกนะครับมาแนะนำรถนะครับสำหรับฤดูเก็บเกี่ยวข้าวช่วงนี้นะครับรถเกษตรกรนะครับจะเป็นรุ่นไหนนะครับอยู่ด้านหลังป๊อกนี้เลยนะครับคันนี้นะครับเป็น TOYOTA Hilux REVO นะครับ 2.4J ปี 2020 นั่นเองนะครับบอกก่อนว่ารถคันนี้มีข้อดีตรงไหนนะครับรถคันนี้นะครับเท่าออกกับป้ายแดงก็ว่าได้นะครับคันนี้ไม่เพียง 10,000 โลเท่านั้นเองนะครับรถคันนี้ให้อะไรมาบ้างเดี๋ยวป๊อกจะพาไปชมกันเดี๋ยวอันดับแรกเดี๋ยวป๊อกพามาดูด้านหน้าของเขาก่อนนะครับ TOYOTA Hilux REVO นะครับด้านหน้ากระจังหน้าของเขานะครับก็จะเป็นตัวสีดำนะครับด้านหน้าตัดอยู่ทรงนี้ครับปี 2020 นะครับไฟหน้าของเขานี่ครับใสปิ๊งเลยคันนี้นะครับรถเนี่ยเพิ่ง10,000 โลคันนี้เป็นไฟหน้าไฮโดรเจนนะครับไฮโดรเจนนะครับตัวไฮโดรเจนคันนี้ยังไม่ได้ไฟ ตัดหมอกหรือว่าไฟ daylight ด้านล่างนะครับ ถัดมานะครับคันนี้เป็นรถหัวเดียวนะครับรถหัวเดียวสำหรับเก็บเกี่ยวหรือว่าเป็นฤดูเก็บเกี่ยวของพ่อค้าแม่ค้าเนี่ยผมแนะนำเลยคันนี้นะครับคันนี้เป็นสีเทานะครับเป็นสีเทา มาดูด้านล้อของเขานะครับอันนี้เป็นล้อกระทะนะครับล้อขนาด R15 นั่นเองนะครับ205/R15 นะครับก็คือเป็นล้อกระทะขอบ15นั่นเองนะครับยางเป็นยาง Bridgestone นะครับปี 2020 เลยนะครับเป็นล้อกระทะนะครับตัวนี้ของเขายังได้เป็นล้อกระทะอยู่ก็คือเดิมๆจากโรงงานเลยนะครับถัดมาครับคันนี้นะครับเป็นโลโก้ด้านข้างของเขาเป็นโลโก้ Hilux นะครับแล้วก็ไฟเลี้ยวจะอยู่ตรงแก้มนะครับคันนี้ถัดมาเพิ่มอีกก็เป็นคิ้วคันนี้ก็ได้แล้วคิ้วก็ได้แล้วนะครับเบ้าจับของเขานะครับก็จะเป็นกันรอยนะครับตัวนี้ติดให้เรียบร้อยแล้วนะครับตัวเปิดแล้วกันนะครับตัวนี้ก็เป็นสีดำนะครับตัดกับตัวรถนะครับนี่ครับที่บอกว่าเป็นสำหรับพ่อค้าแม่ค้าหรือว่าเกษตรกรนะครับคันนี้นะครับได้คอกนะครับคอกของเขายังไม่ได้ใช้งานเลยครับคันนี้ไม่ 10,000 โลรถยังไม่ได้ใช้งานแล้วคอกนี้ติดมายังไม่ได้ใช้หรือว่าบรรทุกเลยเฉพาะคอกนะครับก็อยู่ประมาณเกือบ 40,000 ถึง 50,000 แล้วนะครับผมบอกเลยว่าคุ้มและก็คุ้มกว่านี้อีกนะครับถัดมาด้านหลังนะครับยางของเขานะครับด้านหลังตัวนี้นะครับเป็นยางมิชลินนะครับมิชลินปี 2020 เหมือนกันตัวนี้เป็นล้อกระทะนะครับ คันนี้นะครับยางของเขาขนาด 225/75 นะครับตัวนี้ยางไซส์นี้สำหรับไซส์บรรทุกนะครับและถัดมาอีกนะครับคันนี้นะครับเสริมแหนบหรือว่าเพลาให้เรียบร้อยนะครับตัวนี้เป็นเพลาลอยนะครับลูกค้าแจ้งก่อนว่าตัวนี้เป็นเพลาลอยครับ ถัดมาด้านท้ายนะครับคันนี้นะครับ TOYOTA Hilux REVO ปี 2020 โฉมด้านท้ายของเขาเป็นไงก็จะมีไฟดวงที่3อยู่ตรงท้ายกระบะไฟท้ายก็จะเป็นไฟไฮโดรเจนนะครับตัวนี้เป็นไฮโดรเจนนะครับสวยๆบอกก่อนว่าคันนี้ทำไมได้คุ้มนะครับก็คือรถแทบไม่ได้วิ่งเลยนะครับคันนี้บอกก่อนว่านี่เลยแม็กไลเนอร์ของเขานะครับไม่ได้มีการบรรทุกมาเลยบอกก่อนเลยนี่ยังนี้มีการบรรทุกมาเลยนะครับนี่ยังเป็นฝุ่นๆอยู่เลยนะครับคันนี้นะครับให้อะไรบ้างนะครับคันนี้กุญแจ book service มีนะครับกุญแจ2ดอก book service นะครับคันนี้นะครับถ้าใครสนใจนะครับสำหรับลูกค้าที่กำลังเก็บเกี่ยวเกษตรกรตอนนี้ผมบอกเลยว่าเหมาะตอบโจทย์มากคันนี้นะครับคันนี้เดี๋ยวเราไปบอกท้ายคลิปดีกว่าว่าเท่าไหร่เรามาดูโครงสร้างของคันนี้กันเลยดีกว่ายาวๆเลยนะครับเริ่มเปิดด้านในแล้วนะครับด้านในของเขานะครับเป็นเบาะหนังนะครับตัวนี้เป็นเบาะหนังภายในเป็นสีดำนะครับไม่เลอะนะครับตรงนี้บอกเลยว่าใหม่ๆเลยเดี๋ยวผมพาดูด้านนี้ครับ book service ของเขามีครบนะครับคันนี้รถคันนี้เข้าศูนย์นะครับอยู่ในประกันศูนย์เหมือนเดิมนะครับวิ่งเพียง 10,000 โลเท่านั้นเองนะครับเนี่ย มีครบนะครับกุญแจ2ดอกนะครับคันนี้เดี๋ยวผมจะเข้าฝั่งนู้นนะครับเดี๋ยวผมพาดูโครงสร้างก่อนละกันโครงสร้างคันนี้นะครับไม่อยากรื้อมากเพราะว่ารถเพิ่ง 10,000 โลไม่ต้องรื้อให้ดูมากเลยนะครับคันนี้นี่เลยดูเลยสีเดิม ไม่มีการชนหรือว่าตัดต่อมาแน่นอนนะครับเดี๋ยวผมเข้าฝั่งนู้นดีกว่าโอเค เรามาชมกันต่อนะครับคันนี้นะครับเครื่องเล่นของเขานะครับคันนี้เป็นเครื่องเล่นหน้าจอขนาด8นิ้วนะครับตัวนี้รองรับ FM AM AUX ก็ได้นะครับตัวนี้แล้วก็รองรับ Apple CarPlay ด้วยนะครับตัวนี้สามารถ iPhone เชื่อมต่อได้เลยนะครับตรงนี้และถัดลงมาก็จะเป็น Air นะครับเขาก็ปรับได้สีระดับนะครับตรงนี้นะครับตรงนี้ก็จะเป็นช่อง power outlet สำหรับวางของวางโทรศัพท์นะครับไม่เกะกะนะครับตรงนี้ช่องตรงนี้ก็จะเป็นช่องแอร์ด้านบนนะครับของเขาดูเลยครับรถ 10,000 โลเนี่ยผมบอกเลยว่าเนี่ย ป้ายยังดูเลยครับ 10,000 โลนะเนี่ย 10,000 โลนะครับเดี๋ยวผมสตาร์ทให้ดูเข็มไมล์แล้วกัน นี่ครับ 1,500 กิโลครับลูกค้าครับคันนี้นะครับผมบอกเลยว่ารถวิ่งน้อยมากเกียร์ของเขานะครับเป็นเกียร์ธรรมดานะครับ6 speed นะครับตัวนี้เกียร์ธรรมดา6 speed นะครับเครื่อง 2.5 cc นั่นเองนะครับหรือว่าเครื่อง 2,500 นั่นเองนะครับตัวนี้เบาะของเขาตัวนี้เป็นเบาะหนังไม่ได้ใช้เลยผมบอกเลยว่าไม่ได้ใช้เลยรถคันนี้เนี่ยรับประกันเลยว่ายังไม่ได้มีการบรรทุกหนักมาหรือว่าใช้งานหนักมานะครับเดี๋ยวเราไปดูห้องเครื่องด้านหน้ากันครับไป ครับตอนนี้ป๊อกมาอยู่ด้านหน้าแล้วนะครับ เดี๋ยวพามาชมห้องเครื่องของเขานะครับ คันนี้นะครับ TOYOTA Hilux REVO 2.4J นะครับเทอร์โบนะครับ ตัวนี้ได้เป็นเทอร์โบแล้วสำคัญเลยนะครับ การดูรถมือ2นะครับของเราก็เป็นเม็ดอาร์ตนะครับ นี่ลูกค้าดูได้เลยเนี่ยไม่มีการถอดมาแน่นอนนะครับส่องเข้าไปด้านในให้หน่อยครับเนี่ยครับมันไม่มีการถอดเลยนะครับ บอกเลยว่ารถคันนี้เดิมมาก แบตก็ใหม่จากโรงงานนะครับ ตัวนี้นะครับเม็ดรอยปากกาจากโรงงานผลิตเขาก็อยู่เหมือนเดิมนะครับ ด้านหน้าสวยสะอาดใสบอกเลยครับ ตรงนี้นะครับ ไม่มีหรือว่าหรือเป็นรถชนรถอะไรมาผมรับประกันเลยคันนี้นะครับ คันนี้นะครับ TOYOTA Hilux REVO เนี่ยครับเหมาะสำหรับการเกษตรมากนะครับ ในการบรรทุกนะครับต้องมอบให้เขาเลย ประหยัดน้ำมันผมบอกเลยนะครับคันนี้นะครับอยู่ด้านหน้าลูกค้าแล้วนะครับคันนี้ราคาอยู่ที่ 519,000 บาทนะครับ ฟังไม่ผิดแน่นอนคันนี้นะครับ TOYOTA Hilux REVO ปี 2020 นะครับไมล์ 10,000 โล ราคา 519,000 บาทนะครับ อยู่หน้าลูกค้าแล้วตรงนี้นะครับ ถ้าลูกค้าท่านไหนสนใจนะครับสำหรับลูกค้าอยากเอาไปวิ่งงานก่อนนะครับ คันนี้ฟรีดาวน์ผ่อนอยู่ที่ 9,000 บาท พี่น้องเนี่ย 9,000 บาทเองฟรีดาวน์นะครับ ตัวนี้สามารถเกษตรกรออกรถได้เลยนะครับ สนใจติดต่อมาหาเซลล์ป๊อกเลย หรือว่าเดินทางเข้ามาดูรถก่อน คันนี้นะครับไมล์ 10,000 โลนะครับ ลูกค้าไม่ต่างกับป้ายแดง บอกก่อนเลยนะครับ ทั้งคอกทั้งเพลานะครับ ก็รวมเกือบ 60,000 แล้วนะครับ ตัวนี้บล็อกแถมให้เลยนะครับ เอาไปเลยนะครับ แถมให้เลยตัวนี้นะครับ ออกรถกุญแจ book service ครบ 2 ดอกนะครับ คันนี้นะครับ เอาไปวิ่งงานก่อนได้นะครับ ผ่อนที่หลังสำหรับลูกค้าเกษตรกรนะครับ คันนี้ฝากไว้หน่อยนะครับ สนใจโทรมาหาป๊อกเลยนะครับ 0842923326 เซลป๊อกนะครับ หรือว่าที่นี่รถยนต์มือ2ดีออโต้ยุทธคานะครับ ที่ตั้งของเราตั้งติดกับศูนย์ Nissan อุบลราชธานีนะครับ ก่อนถึงยูปาร์คนั่นเองครับ ลูกค้าสามารถแวะเข้ามาได้หรือว่าโทรเข้ามาหาเซลป๊อกเลย คันนี้นะครับ ฝากไว้อีกทีนะครับ 519,000 บาท ผ่อนเพียง 9,000 บาทเท่านั้นนะครับสำหรับลูกค้าใครมาก่อนได้ก่อนได้ส่วนลดนะครับ หรือว่าจะเป็นของแถมเดี๋ยวเซลป๊อกจัดให้นะครับ ยังไงฝากกดไลค์กด Subscribe ให้เป็นกำลังใจป๊อกหน่อยนะครับ คลิปต่อไปนะครับ เดี๋ยวเอารถสวยๆมาฝากอีก อย่าลืมคันนี้นะครับ สวัสดีครับ
G Auto.